สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว siriwimon wijit วันนี้จะมารีวิวแป้ง Q-Paste My เอฟ พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวก หลังจากได้ลองใช้แป้ง Q-Paste มาสักพัก รู้สึกประทับใจตรงเนื้อแป้งมีความละเอียดมาก ทาแล้วกลืนไปกับผิว ไม่เป็นคราบหรือจับตัวเป็นก้อนเลยค่ะ ระหว่างวันถึงแม้จะมีความมันเล็กน้อยตรงจมูก แต่พอซับบนหน้าแล้ว ผิวสวยเหมือนเดิมไม่ drop เลย สิ่งที่ชอบอีกอย่างคือกลิ่นค่ะ มีความหอมอ่อนๆ ที่ไม่ฉุน แพ็กเกจแข็งแรง เปิดปิดง่าย พกใส่กระเป๋าไปได้ทุกที่ เรื่องการปกปิดถือว่าทำได้ดีในระดับกลาง ปิดรอยแดงเล็กๆได้ แต่ถ้ารอยชัดมากอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยค่ะ โดยรวมเหมาะกับคนที่อยากได้ลุคผิวสวยธรรมชาติ เหมาะสำหรับสภาพผิวรวมผิว บาง แพ้ง่าย ราคาไม่แรง และหาซื้อได้ง่ายตามร้านทั่วไปค่ะ